สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะ อี พี นี้ก็จะมาแบ่งปันไม้กระถาง หก นิ้ว มีหน้าไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะนำหน้าไม้มาให้กับคุณลูกค้าได้ทำการคัดเลือก เราจัดส่งโดยไปรษณีย์ไทยนะคะ ขนส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส คุณลูกค้าถูกใจกระถางไหนรายการไหน จดชื่อจดราคานะคะ แจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะคะ ทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆเพิ่มเติมกันเข้ามาได้ วิธีการปลูกวิธีการดูแล แม่ค้าจะยกให้ดูนะคะ หน้าไม้ในแต่ละกระถางพยายามนำเสนอกันอย่างละเอียดนะคะ คุณลูกค้าถูกใจกระถางไหนจะได้รับกระถางนั้นๆไป รบกวนนะคะ จด อี พี ที่ต้องการ อี พี ที่รับชมนะคะ ที่อยู่มุมบนขวามือ แจ้งคุณพ่อค้าด้วยนะคะ จะได้เข้าใจตรงกันระหว่างผู้ซื้อแล้วก็ผู้ขายนะคะ หยิบต้นไม้ได้ถูกต้องตรงใจนะคะ ก่อนการไปดูหน้าไม้แม่ค้าขออนุญาตชี้แจงในเรื่องของค่าจัดส่ง กรณีค่าจัดส่ง คุณลูกค้าจะสะดวกแบบโอนนะคะ หรือว่าจะสะดวกแบบเก็บเงินปลายทาง แม่ค้ามีค่าจัดส่งเหมาๆที่ ห้าสิบ บาทนะคะ พื้นที่ห่างไกลเราก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม จะทำการสั่งซื้อมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราจะส่งให้ทั่วประเทศ ไปดูรายละเอียดหน้าไม้นะคะ ในแต่ละกระถางกันเลยจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเพชรมณฑลนะคะ แม่ค้าให้ดูขนาด มีสองต้น มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ให้ดูการกัดสีกัดลายนะคะ สีเริ่มมาแล้ว ต้นโตๆเป็นพุ่มๆแบบนี้ เพชรมณฑลกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเพชรมณฑลเช่นกันนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด กระถางที่สองขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นในส่วนของแสงประภัสสรนะคะ ให้ดูหน้าไม้ แสงประภัสสรกระถางที่หนึ่ง แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ แสงประภัสสรกระถางที่สองค่ะ ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเจ้าหญิงนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ เจ้าหญิงเป็นไม้เก่าไม้โบราณนะคะ เป็นบอนโชกระดูก ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ เจ้าหญิงกระถางที่สอง นะคะ ให้ดูภาพรวม การกัดสีการกัดลาย กระถางที่สองขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของซับนรินนะคะให้ดูภาพรวม มีหน่อเล็กๆนะคะขึ้นมาแล้วหนึ่ง ซับนรินแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเจ้าหลันช้างนะคะมีสองต้นในหนึ่งกระถางแม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถาง เจ้าหลันช้างนะคะ ใบนี้จะช้ำน้ำไปเนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกชุกมากนะคะ กระถางที่หนึ่งแม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ เจ้าหลันช้างกระถางที่สองนะคะมีสองต้นในหนึ่งกระถางเช่นกัน มีช้ำน้ำหนึ่งใบนะคะ เจ้าหลันช้างกระถางที่สองขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ แม่ค้ามีแบ่งดารานพรัตน์นะคะ อี พี นี้เอามาให้ทำการคัดเลือกนะคะ กระถางนี้กระถางที่หนึ่ง ให้ดูหน้าไม้ สวยทุกใบ หน้าไม้ประมาณนี้ ดารานพรัตน์นะคะกระถางที่หนึ่ง แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นดารานพรัตน์กระถางที่สองนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของแก้วมณีนะคะเป็นบอนเก่าบอนโบราณ กัดสีกัดลายเต็มที่เขาจะสวยมากๆให้ดูขนาด แก้วมณีแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นโพแก้ว ให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด โพแก้วแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะมีความป้ายสวยมากมีสองต้นในหนึ่งกระถาง ป้ายสวยทุกใบเลยนะคะ ในส่วนของเท้าหิรัญพนาศูนย์นะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของมหาเทวีนะคะ ให้ดูภาพรวม มหาเทวีแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า ในส่วนของหนุมานประสานกายนะคะหนุมานประสานกายสายลุ้น แม่ค้าปลูกให้นะคะหนึ่งกระถางปลูกให้สามต้น ให้กันเป็นพุ่มๆสำหรับหลายท่านนะคะที่อยากจะเอาไปเป็นฟอร์มกอ แบบนี้เลยนะคะกระถางหกนิ้วหนึ่งกระถางมีอยู่สามต้น แม่ค้ามีจำนวนนะคะจะรับกี่กระถางก็แจ้งคุณพ่อค้าได้เลย หนุมานประสานกายสายลุ้นขอที่ราคากระถางละห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของเรียกทรัพย์นะคะบอนใบกลมใบแข็งใบหนา ให้ดูขนาด เรียกทรัพย์ กระถางที่หนึ่งนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเรียกทรัพย์กระถางที่สองนะคะให้ดูขนาด ให้ดูภาพรวม แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นรักเอยนะคะรักเอยฟอร์มกอสายลุ้นมีหน่อมาแล้วนะคะ น่าจะราวๆสามหน่อ ด้านล่าง ประมาณนี้รักเอยสายลุ้นขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นศิลาเพชรนะคะให้ดูภาพรวม กัดสีกัดลายมาแล้วแม่เขาเป็นศิลาเพชรด่างนะคะ มีความด่างขาวแล้วก็มีความป้ายเขียวๆแบบนี้นะคะ ให้ดูนะคะ ศิลาเพชรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนใบกลมนะคะใบดกใบหนาเป็นไม้ฟอร์มพุ่มเตี้ย ไม่ยืดไม่โยงไม่สูงนะคะเขาเป็นบอนด่าง ให้ดูความด่าง ด่างทุกใบนะคะใบจะดกใบจะหนา ฉัตรธินกรนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคา ให้ที่ราคากระถางละเก้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นยักษ์พิเภกนะคะเป็นพญาพิเภก กัดสีกัดลายมาแล้วเขาจะแดงสดกระจายทั่วใบนะคะเป็นไม้ฟอร์มเตี้ยเป็นไม้ฟอร์มพุ่มให้หน่อเก่งมากนะคะที่สำคัญ น่าจะมีอยู่หนึ่งสองสามสี่นะคะกระถางนี้น่าจะมีอยู่สี่หน่อ เปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางนะคะเขาจะยิ่งโตเร็วให้หน่อให้กอ มากยิ่งขึ้นนะคะ ประมาณนี้ พญาพิเภกกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะชินบัญชรมีหน่อมาแล้วหนึ่ง กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะ ให้ดูขนาด กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของสมประสงค์นะคะ เป็นบอนลายปลาคาร์ฟด่างๆเปิดๆประมาณนี้ มีอยู่สองต้นนะคะสองต้นในหนึ่งกระถาง ให้ดูภาพรวม สมประสงค์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นบอนกาบมีแข้งนะคะให้ดูหน้าไม้โทนสี มีหน่อมาแล้วนะคะ เป็นในส่วนของนารีสยาม นารีสยามฟอร์มก่อให้หน่อมาแล้วสวยมากนะคะให้ดูโทนสียื้อสุดแขนแม่ค้า กระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสุดปรารถนานะคะชื่อดีมากๆกัดสีกัดลายมาแล้วเวลาโตเต็มที่นะคะใบเขาจะห่อเกลียว โทนสีเขาจะสดแล้วก็เข้มขึ้น ให้ดูขนาด สุดปรารถนาแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเทพดารานะคะออกจะแผลงอมเขียวไปนะคะปกติเทพดาราเนี่ยหน้าเขาก็จะแดงอมชมพูแบบนี้นะคะ มีหน่อมาแล้วหนึ่งหน่อสวยนะคะอันนี้เป็นหน่อสวย ให้ดูภาพรวม เทพดารากระถางนี้เลยนะคะแม่ค้าจะให้พิเศษละกันนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเทพนาคานะคะเขาจะเป็นบอนกาบมีแข้งนะคะเขาเป็นบอนด่างนะคะให้ดูความด่าง เขาจะเป็นรุ้งรุ้งริ้วริ้วนะคะยิ่งโตจะยิ่งสวย ประมาณนี้นะคะให้ดูขนาด เทพนาคากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นซับพนมนะคะเป็นบอนเก่าบอนโบราณบอนโชกระดูกกัดสีมาแล้วนะคะเดี๋ยวโตเต็มที่ลักษณะใบเขาจะคล้ายการพนมมือนะคะ ที่สำคัญมีหน่อมาแล้วหนึ่ง มีหน่อมาหนึ่งนะคะอยู่ด้านล่างเลย ซับพนมกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีวัสนาค่ะ มณีวัสนาสายลุ้นละกันให้ดูขนาด แม่ค้าขอที่ราคานะคะให้ที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ หนุมานหาวเป็นดาวเป็นเดือนนะคะหนุมานที่มีชื่อยาวมาก โตเต็มที่กัดสีเต็มที่นะคะพื้นใบจะเป็นสีขาวสว่างมีจุดแดงเล็กๆกระจายทั่วใบนะคะสีเขาจะสว่างแล้วก็เด่นมาก ขนาด หนุมานหาวกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของขุนแผนนะคะหนึ่งในตับขุนช้างขุนแผน มีหน่อด้านล่างมาแล้วสองนะคะ สาม นี่กำลังจะขึ้นมา แม่ค้าเดาว่าหัวเขาน่าจะโตเนื่องจากว่า หน่อที่เริ่มแทงนะคะแทงออกจากห่างห่างจากต้นแม่เขา ขุนแผนนะคะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะณเมืองนนท์กระถางนี้นะคะมีความ หา ขาว ใบนี้เหลือง มีช้ำน้ำมีตำหนิบ้างนะคะ ประมาณนี้เดี๋ยวกระถางนี้แม่ค้าให้พิเศษละกันนะคะณเมืองนนท์กระถางนี้ แบบนี้จะมีกระถางเดียวนะคะให้ดูภาพรวม แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นเดือนมกราคม นะคะ ยื้อสุดแขนให้ดูหน้าไม้ ใบกลมๆนะคะใบแข็งใบหนาก้านใบแข็งแรง ติดต้นนี้ไปให้ด้วยหนึ่งต้นนะคะแม่ค้าไม่แน่ใจว่า เป็นง้าวหรืออะไรนะคะขออนุญาตนะคะตัวนี้แม่ค้าแถมไปละกัน ขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นปีกกินรีนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ประมาณนี้นะคะ ปีกกินรีกระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นพรนภันนะคะพรนภันแผลงเขาจะเป็นบอนกาบ นะคะนี่กาบประมาณนี้นะคะจะมีความเปลอะเปลอะ ด่างๆนะคะ พรนภันหน้าปกติเนี่ยเขาจะเป็นทรงมีจุดขาวนะคะออกจะแดงๆน้ำตาลมีจุดขาวเล็กๆเขาแผงมานะคะอันนี้เป็นน้ำตาลแล้วก็มีความเปลือกเขียวแบบนี้เลย แม่ค้าขอที่ราคาให้กระถางนี้นะคะห้าสิบบาทจ้ะ แม่ค้ามาจัดโปรนะคะในส่วนของรักแท้ดีกว่านะคะให้ดูหน้าไม้ ฟอร์มกอกอแน่นๆแบบนี้เลยนะคะมีกี่หน่อเนี่ยเป็นพุ่มๆแบบนี้นะคะ รักแท้นะคะมีกระถางนี้กระถางเดียวนะคะแม่ค้าจัดโปรให้ขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นธาตุบางแก้วแผลง นะคะ ให้ดูหน้าไม้กันก่อนเขาจะออกขาวอมชมพูนะคะ ให้ดูขนาดต้นโตมาก โตมากๆ เป็นธาตุบางแก้วแผลงนะคะ ขาวอมชมพูอ่อนๆประมาณนี้ปกติเขาจะ ชมพูอมม่วงนะคะน่าจะเข้มกว่านี้หน่อย กระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของแดงอันดาแผลงนะคะให้ดูความด่าง เขาด่างทุกใบ ใบนี้ช้ำน้ำไป ให้ดูขนาดนะคะมีกระถางเดียวนี้เนาะ ให้พิเศษนะคะแดงอันดาแผลงกระถางนี้ขอที่ราคาห้าสิบบาทจ้ะ มาดูกระถางนี้มากันทกะฟอร์มกอนะคะให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้วนะคะนี่มีสองต้นใหญ่แล้วก็อีกหนึ่งหน่อ ต้นโตมากๆมากันทกะกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของมณีวาสนานะคะ มีหน่อมาแล้วสองต้นกับอีกหนึ่งหน่อนะคะ แม่ค้ามองว่าเขามีหน่อมาสองนะคะสองต้นกับอีกสองหน่อประมาณนี้ กระถางนี้ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระบี่ในร้อยนะคะฟอร์มกอแน่นๆแบบนี้เลยให้ดูภาพรวมนะคะ มีความด่างขาวด่างเหลืองนะคะขอบแดง มีความสีแดงเข้มขึ้นมาแล้วนะคะ ฟอร์มพุ่มแบบนี้แม่ค้าไม่ได้มาอัดคลิปพักหนึ่งนะคะให้พิเศษละกันนะคะในส่วนของกระถางนี้ ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นปลายฝนนะคะให้ดูหน้าไม้ ต้นโตมากๆนะคะกัดสีกัดลายมาแล้วโทนสีจะออกเป็นสีชมพูนะคะ ปลายฝนกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นพรพระร่วงนะคะ ให้ดูภาพรวม มีหน่อมาแล้ว พรพระร่วงนะคะมีหน่อมาแล้วด้วย กระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นพรพระร่วงกระถางที่สองนะคะให้ดูหน้าไม้ ให้ดูขนาด กระถางที่สองนะคะ กระถางนี้ขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสุโขทัยฟอร์มกอนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูความแน่น นู่นเลยลูกเขาเยอะมากนะคะให้ดูภาพรวม สุโขทัยกระถางที่หนึ่งนะคะกระถางนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ สุโขทัยฟอร์มกอนะคะกอแน่นๆเช่นกัน กระถางนี้กระถางที่สอง สุโขทัยฟอร์มกอกระถางที่สองขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางนี้เป็นสาลิกาลิ้นทองนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด มีหน่อนะคะมีลูกเล็กๆอยู่ด้านล่าง สาลิกาลิ้นทองแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของซับอัมพรนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูขนาด ฟอร์มพุ่มเตี้ยใบดกใบหนานะคะซับอัมพรกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นสัตบงกฎ ให้ดูหน้าไม้นะคะมีหน่อมาแล้วหนึ่ง สัตบงกฎแม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของดวงอัมพรนะคะให้ดูภาพรวมมีสองต้นในหนึ่งกระถาง ดวงอัมพรแม่ค้าขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมณีนารานะคะมีความด่าง ฝากไปเลี้ยงไล่แดดไล่แสงนะคะจริงแล้วเขาด่างนะคะเนี่ยแต่ว่าแสงอาจจะได้ไม่ทั่วถึงนะคะให้ดูประมาณนี้ มีอยู่สองต้นนะคะในหนึ่งกระถาง มณีนารากระถางนี้แม่ค้าให้ที่ห้าสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นในส่วนของพบรักนะคะพบรักเป็นบอนด่าง ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูขนาดต้นโตมากๆหน้าไม้ประมาณนี้ พบรักกระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคากระถางละนะคะเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นแดงอันดานะคะให้ดูความด่าง อันนี้ต้นแม่ อันนี้ต้นลูกนะคะต้นลูกด่างฮาบมาเลย เดาว่าหัวน่าจะโตแล้วนะคะต้นโตมาก แดงอันดากระถางนี้แม่ค้าจะให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นในส่วนของนะคะขุนไกล ปลายสวยทุกใบ มีสองต้นในหนึ่งกระถางนะคะ สองต้นในหนึ่งกระถางแต่ว่าความป้ายของเขาป้ายทุกใบ ขุนไกลกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นนพเก้านะคะนพเก้าสีมาครบเลยนะคะมีความป้ายขาวป้ายเหลืองนะคะ ป้ายเหลืองป้ายแดง นี่ประมาณนี้นะคะใบใหม่ ใบใหม่สวยมากนะคะ นพเก้ากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นศิลาหุ้มทองนะคะศิลาหุ้มทองหน้าแดงๆหน้าแดงแบบนี้เลยนะคะให้ดูขนาด ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบันดาลทรัพย์ นะคะให้ดูขนาด ให้ดูภาพรวม บันดาลทรัพย์นะคะแม่ค้าขอที่ราคาให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้เป็นตะละแม่กุสุมานะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูความเป็นหน่อ กอแน่นๆแบบนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของนะคะ หักด่าน หนุมานหักด่านนะคะประมาณนี้ แม่ค้าจะให้นะคะหนุมานหักด่านนี้เขาจะมีหูใต้ใบด้วย หูใต้ใบเริ่มมาแล้วนะคะกัดสีกัดลายเต็มที่เขาจะใบขาวสว่างมากๆนะคะ ที่สำคัญทรงใบของหนุมานเนี่ยเขาจะสวยแปลกอยู่แล้วเป็นเอกลักษณ์นะคะ หนุมานหักด่านแม่ค้าจะให้ที่ราคาแปดสิบบาทจ้า กระถางนี้จะเป็นองคุลิมานนะคะหนึ่งในตับพุทธประวัติเนาะ กัดสีกัดลายมาแล้วนะคะองคุลิมานแม่ค้าให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้า กระถางนี้เป็นบอนกาบนะคะมีชื่อว่าสีสมบูรณ์ ลักษณะโตเต็มที่นะคะใบเขาจะเป็นสามแฉก นี่เริ่มมีสามแฉกแล้วนะคะแต่ละใบเนี่ยจะเป็นสามแฉกขึ้นมาสวยมากนะคะ แม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นมหาเศรษฐีนะคะมหาเศรษฐีมีความด่างประมาณนี้ที่สำคัญเขามีหน่อมาแล้ว นะคะมีหน่อด้านล่างมาแล้ว ให้ดูภาพรวม แม่ค้าจะให้ที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหนุมานออกศึก นะคะกัดสีกัดลายมาแล้วสวยมาก ให้ดูขนาดนะคะหนุมานออกศึกกระถางนี้ขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นเศรษฐีเมืองขอนนะคะให้ดูหน้าไม้ เขาเป็นบอนด่างนะคะเศรษฐีเมืองขอนเนี่ย มีหน่อมาแล้วนะคะมีหน่อมาแล้วสองที่อยู่ด้านล่างเลย เป็นไม้นะคะหนึ่งในของรังบึงแก่นนครนะคะผู้พัฒนาสายพันธุ์นะคะ เศรษฐีเมืองขอนฟอร์มกอกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นบัวกันหานะคะมีความด่าง แม่ค้าตีให้ว่าด่างน้อยละกันเนาะ มีหน่อมาแล้วนะคะนี่ หนึ่งสองนะคะน่าจะประมาณสองหน่อ ดูลูกเขานะคะลูกเขาเหมือนจะด่างสวย เห็นไหมคะให้ดู อยากให้เห็นนะคะนี่ ลูกเขาเหมือนจะด่างสวยนะคะ ในส่วนของบัวกันหากระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาหกสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นหลวงราชเสน่หา ให้ดูหน้าไม้ มีหน่อมาแล้ว ประมาณนั้นนะคะ กระถางที่หนึ่งหลวงราชเสน่หาขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่สองนะคะในส่วนของหลวงราชเสน่หามีหน่อมาแล้วเช่นกันนะคะ กระถางที่สองแม่ค้าขอที่ราคาแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสาวนครชัยศรี ให้ดูภาพรวมให้ดูขนาด สาวนครกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคานะคะขอที่ราคาเจ็ดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้จะเป็นสีกาญจนานะคะสีกาญจนาพิเศษมีความป้ายสวยทุกใบ นะคะให้ดูความป้าย ที่สำคัญมีหน่อแล้วนะคะ สีกาญจนากระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ในส่วนของ อี พี นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตนะคะจบการนำเสนอเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามนะคะเป็นกำลังใจให้สวนบอนสีเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งสวนนะคะอัญญาบอนสีอยู่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นเป็นสวนบอนสีที่อยู่โซนพื้นที่ภาคอีสานเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงดูแลรักษาสุขภาพนะคะเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือก็ขอให้ถึงจุดมุ่งหมายโดยสวัสดิภาพเจอกันใหม่กับอัญญาบอนสีใน อี พี หน้า สวัสดีจ้ะ